สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปู่ผ่องย่าพา family นะคะ วันนี้พาย่าพามาเสริมสวยนะคะ หันมาอยู่ยาย อ้าวใส่สินอยู่บ้านนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ็ดสิ่งกันแม่สิ่งเชื่อ
อันใด
เอออ่าแล้วจะบาทละเออยี่
เราไปเสริมสวยมาได้นี่
อันเลย อันนี้บอก
เพิ่นอยากเบิ่งต้นไม้
โอ้
ก็เลยพามาเลือกเอาสะดอก
เดี๋ยวบอกอีนางมาขายให้นะมาขายนี้
คิดว่า
มาถึงบ้านแล้วนะคะ มาดูทรงผมย่าพาพูน่ะ นางลงพื้นเลยบ่เนี่ย
เออเปิดหาเขาเนาะ
นี่นี่ได้มา
เป็นดี ต้นดอกไม้บ่อันนี้อีหยังวะ
หญ้าเพิ่นอยากได้
บ่
ก็เลยจัดให้ต้นหนึ่งเด้อค่ะ
เออ จะได้ตัวเอามาอัน
จักบาทต้นเนี่ย
เป็นเขาจะ
จักบาท
หนึ่งร้อยบาทนะคะ
หนึ่งร้อยบาท
เออ
ทรงผม
สวยงาม ไล่บ่อยอยู่นัว นี่ก็มีแล้วยังกกอันนั้น กกบอกนัดยังสิไปเอาในป่องอยู่
นี่อย่างต้นบักนัด
พอซื้อต้นนัดอีหยังแหละอีนางมันเว้าวะ อีนางมันบ่ทันออกลูก
หญ้าพาเรามักตูดปลูกต้นไม้เด้อค่ะ
เออ ปลูกประดับ
คือนางใส่ขากแต่บ้านเนี่ย
หน้าบ้าน นางต้องปวดหัวเขานางย่อบ่เด้อ
บ่
ต้นสูงด้านแดงประดับ ปลูกประดับต้นนี้ จะงามเลย เลี้ยงปูไม่
เพิ่นปล่อยงัวเลี้ยงน้ำอัน
อันนี้ยังเสียออกอยู่อันนี้
ข้างทาง
ว่านชน เอาไว้กระถางหนึ่ง ต้นนี้ก็ปิดแล้ว บอดหวานหวานบอดยังบ่จัก สิไปเอาอันเลื่อยให้ปะเจกันเด้อ
เตรียมตัวได้บาดนี้เฮาสิไปหน้าแล้วได้บาดนี้
อะไรสิมาตัดแม่ อันนี้นะมันอย่ามันแห้ง บอก
ปลูกต้นไม้ไปน้ำไก่กับเคี้ยไปน้ำ บ้าหวางไก่นี่
มาถึงนาแล้วนะคะมาถึงนาแล้วนะคะ
ไล่มันแห้งมากมันสิไล่
นี่จะต้มซั่วแท้แท้
จักตอก
อืมไล่เขาเจ้ามาใหายาไม่แห้ง ค่าไม่ จักดอกเก็บ ทำให้แห้งนี่แหละ มันแห้งมันจักยาก ไม่ไรยางคักก็บ้า
ฝ้าวเห็ดได้สิพาปลูกเห็ดแล้วได้นี่
เออ ก็เศร้าเมื่อยใช่แห้งกันนะเนาะ
แม่มบ่ได้เศร้าใส่มันสะเนียดน้ำบ่
รักรักเศร้าแล้ว
ตัวบ่ได้กดเบิ่งใน YouTube บ่ กดเบิ่งใน
เออเออเดี๋ยวเบิ่ง มื้อนี้สิปลูกเห็ดด้วยค่ะ เห็ดเฟืองนะคะ เห็ดฟางนะคะ เห็ดฟาง
ไปถ่าย
ศึกษาจาก YouTube นะคะ
ไปถ่าย เอฟ ซี เบิ่งด้วยนะฝนตกกะละมัง
เบิ่งยาผ้าอันเกียนไม้ไปก่อนเด้อ เพื่อจะได้ทิปแต่ละหน่วยพี่น้องเว้ยน้องไม้ไล่อันนี้ไม้ไล่อันนี้ บ้องมันจะเป็นสีละไม้ไล่
ไม่ไผ่ไม่ไหล
แม่นบ่กินข้าวบ่มาแล้ว
กินแล้วก็มาเนี่ยแหละ กินเลย เขาเที่ยงเขาเที่ยงบ่ายสองบ่ายสาม
ข้าวเที่ยง โอ้ยฮ้อน ฝนยังมาตกลงมาเนาะโอ้ย ห้องอยู่เด้ออึมอึมอยู่
โอ้ ดำเบิดตกน้ำทางน้อยเดียวตกตอนมาแต่บ้านหนองแวง เราจะตามย่าพานะคะ ไปทำอะไร โอ้เขาลุงคืองามเดี๋ยว พากันเฮ็ดอย่างน้อยน้อยนะเนาะ เฮ็ดหยังน้องออมน้องอิงนะ พากันเฮ็ดหยังนั่น มันออกบ่ ได้จักดอกแล้ว ใส่มาเบิ่งอยู่ เอามาเบิ่งอยู่ออกเฮ็ดนั่นไม่ แม่ใหญ่เบิ่งอยู่นี่ ใส่ ใส่ เฮ็ดเพาะหยัง เฮ็ดเพาะฝ่ายไปละ มันอ่อนอยู่บ่ น้องอิงอ่อนบ่ล่ะ เบิ่งเบิ่งแกะเบิ่งข้างในมันโอ้มันดำเลยกินบ่ได้อันนี้เฮ็ดเพาะ
มา
ถ้ามันดำเลยกินบ่ได้ ลองแกะเบิ่งอยู่อ่อน
อันนี้นะ
ถ้ามันอ่อนน่ะขาวกินได้อยู่ละ แกะเบิ่งใส่ในมัน เฮ็ดเพาะฝ่ายเออบ่เป็นตะกินถ้ามันดำ หรือจังไหนพ่อใหญ่ให้เอาอยู่บ่ เก็บเล่นนี่สิบ่ ออกลายอยู่บ่
ได้เลย
โอ้ใส่ใส่มาเบิ่งอยู่ มองเฮ็ดเพาะฝ่ายออกน่ะใส่
นี่
ใส่
ของนี่
ข้างกันแท้นะระวังตุก
ของนี่
อืมมันออกน้ำคันแท้นะแต่มันมันเถาแล้ว ถ้าใส่มันขาวนะมันกินได้อยู่ มันบ่คือเห็ดเพาะหนัง อืม น้องอิงน้องอ้อม พี่มาเบิ่งยายพาอย่างเนาะบัดนี้เนาะยายพา ตามย่าพามานะคะเตรียมอุปกรณ์ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะฝ่ายพี่น้องข้างในสีดำ เมนบดนี่น้ำขางอันเทน่านี่เห็ดเพาะฝ่าย เบะเห็ดเพาะฝ่ายออก
อืมก็ออกว่าทางไหนเนาะ
แต่มันเถ่าแล้ว
แต่เจ๊แล้วก็จะพวกเกงเลย
มันเถ่าแล้วไงมันดำแล้วเอาอยู่ที่มันดำเอา เฮ็ดพอฝ่ายใส่ดำมันกินบ่แซ่บ
มันก็กิน
มันต้องเอาใส่ขาวเนาะ
มันทอดหนัง
โอ้ยบ่มีเสียม
ระวังงัวซอนเด้อ
ระวังงัวซนเด้อว่าซั่นน้องออมว่า
อืม
เฮ็ดผมมางามๆเนาะเดี๋ยวมาหุบขี้งัวเนาะ
เฮ็ดหยัง
เอาเครื่องกระขู่กับพ่อได้เบะ
อะปุ๋ย
เออเอาไปปลูกปลูกเห็ดดีละปลูกเห็ดเฟือง
นี่อยู่นี่ก็มีนี่
เออเออมี
เห็ดเฟืองบ่
เชื่อมันอืม
เออโอ้ยมันจนเถ่าแล้ว
อืม
เออเอาเขาไปใส่ข้างในล่ะเอาเฟืองถมมานี่ น้องออม เอาเก็บเขาไปใส่ข้างในแล้วเอาเฟืองถม
เดี๋ยวขอใช้
เอาเฟืองถมไว้เอาเฟืองถมเออเอายัดใส่ข้างใน ยัดใส่ข้างในในคือสิปรุงอีก
ชึบ
ไปไปปลูกเห็ดซอยกันไป
แล้วเราบ่มีเพราะว่ามันบ่มีทอง
อืมมันยังบ่ออก บ่ซุ่ม
ตอนนั้นอันอีพ่อเอาไปน่ะอีเฮ็ดบักใหญ่หนึ่งดอกลายจะลายอืม ตุ่มอยู่
ไปแม่โปนำทีมเนี่ย นางเอก
มาแต่นะเอิ้นมาแต่ตามไปนำ
มาเอาขี่งัวอยู่หน้าลุงด้วยค่ะ หน้าลุงหน้าป้านะคะ ป้าที่เป็นพี่สาวของย่าพา
เกี่ยวเนี่ย
ไปเดินไปนาป้าอ่อนกันต่อ มีทีมงานไปปลูกซอยพร้อม พูน หน้าป้าอ่อน เห็นยัง แจนี่ผัดมีน้ำอยู่แจนี่ เก็บน้ำอยู่นาลุง โอเค หน้าผ้าเราหอน ถึงหน้าป้าออนแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยดูคลิปต่อไปนะคะว่าจะปลูกเห็ดกัน เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ